สวัสดีค่ะ วันนี้สุภาพรจะพามาทานข้าวเหนียวกันนะคะ เมนูอาหารอีสานค่ะ ทานข้าวเหนียวกับ นี่ค่ะ เราได้เมนูเมื่อกี้ค่ะปลาช่อน นึ่ง นะคะ ผักเยอะๆค่ะ แล้วก็จิ้มแจ่วปลาร้าค่ะ ปลาร้าเราไม่ได้ตำเองเนาะปลาร้าเราซื้อมาค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะมาทานข้าวกับสุภาพรกันเลยค่ะ แล้วก็จะจกข้าวเหนียวกันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะมองเห็นไหมคะนี่ค่ะปลาช่อนเราแล้วก็แจ่วปลาร้าเราพร้อมพริกสดค่ะ นี่ค่ะประมาณนี้เนาะเราจะมาทานปลากันเลยค่ะ ขออนุญาตเปลี่ยนค่ะ มาทานข้าวกับสุภาพรกันนะคะเพื่อนๆค่ะ ขออนุญาตใช้มือค่ะทานผักก่อนเลย อร่อยมากนะคะสำหรับคนชอบทานผักค่ะ นี่ค่ะ คนอีสานเขาจะทานข้าวเหนียวแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ปลาช่อนก็จะมีก้างนิดนึงค่ะเพื่อนๆค่ะ ขออนุญาตนะคะ ทานปลาไม่มีก้างก็ไม่รู้จะว่ายังไงเนาะ นี่ค่ะ จิ้มแจ่วค่ะ ทานกับผักต้มเยอะๆค่ะ วันนี้ถั่วค่ะ เขาเรียกว่าคนอีสานแท้ค่ะเพื่อนๆค่ะ ทานแบบนี้เลย ผักบุ้ง จิ้มแจ่วปลาร้าค่ะ ขอดูก้างหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ สุภาพรก็ ต้องใช้มือค่ะ กินปลานึ่งต้องใช้มือค่ะ ก้างเยอะค่ะ กินปลาต้องมีกระด้างเนาะ นี่ค่ะ เป็นปลาช่อนนานะคะเพื่อนๆค่ะ อร่อยค่ะเพื่อนๆค่ะ แครอทหวานมากเลยค่ะ เมนูนี้กินข้าวไม่รู้จักอิ่มเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ดูก้างดีๆนะเพื่อนๆ มีก้างเยอะมากเลยค่ะ อืมอร่อยมากเลยค่ะ อร่อยมากเลย ทานข้าวหมดครึ่งกระติบเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เมนูนี้ไม่อ้วนเอาเท่าไหร่เลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะ ปลาก็เกือบหมดค่ะ คลิปนี้สุภาพันธ์ขอไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เอ่อ ขอบคุณมากที่การกดให้กำลังใจ การกดไลค์ การกดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันเสมอมา ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ